โฉมหน้าวิเศษ และครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ มีชาวนาคนหนึ่งอยู่กับเมียสองคนของเขา เมียคนแรกของเขาแก่จนหน้าตาไม่ดี เขาก็เลยไปแต่งงานกับหญิงสาวสวยอีกคน เมียคนแรกของเขาชื่อเซล่า เมียคนที่สองของเขาชื่อเบลล่า ทุกอย่างมันเป็นปกติ ปกติเท่าที่เคยเป็นได้สำหรับคนที่มีเมียสองคน แต่ช่างเถอะ เมื่อหลายปีผ่านไป มีวันหนึ่ง วันที่เบลล่าภูมิใจกับความงามของตัวเอง แล้วเธอก็เริ่มทำตัวหยาบคาย เย่อหยิ่ง และร้ายกับเซล่ามากๆ
ใครมายุ่งกับเครื่องสำอางของข้า
มีอะไรเหรอ ข้าใช้มันเมื่อวานน่ะ ถ้าเจ้าไม่ชอบหลังจากนี้ข้าก็จะไม่ใช้
ว้าว ข้าคิดว่าเจ้าเป็นขอทานแต่เป็นโจรด้วยเหรอเนี่ย
สเตลล่าน้ำตาไหลสองหยดลงแก้ม เจ้าจะว่าข้าทำไมเบลล่า ข้าไม่ใช่ขอทาน ข้าอายุมากกว่าเจ้านะ เจ้าว่าข้าแบบนี้ได้ยังไงกัน เบลล่าโกรธแล้วตอบว่า
เจ้าว่าอะไรนะ ข้าทำได้ไงล่ะมาดูแล้วกันว่าข้าทำอะไรได้บ้าง
และคืนหนึ่ง
สเตลล่า สเตลล่าเจ้าทำอะไรอ่ะ
เจ้าเรียกข้าเหรอ
อุ๊ปส์ไม่ใช่เจ้าอ่ะข้าหมายถึงเบลล่า เจ้าชื่อคล้ายกันข้าสับสนน่ะ
เซล่าไม่พอใจแล้วบอกว่าเบลล่าแต่งหน้าอยู่ที่ห้องนะ บอกมาว่าเจ้าจะให้ทำอะไร เดี๋ยวข้าจะช่วยเอง
โอ้ว้าวเจ้าเห็นว่าข้าช้าหน่อยแล้วก็เริ่มปากไม่ดีใส่ข้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไม่เบลล่า ข้าไม่ได้ว่าอะไรเจ้าเลย
อย่างนั้นเหรอ ข้าทิ้งงานมาแต่งหน้าแต่งตาเจ้าว่างี้มันไม่ใช่การนินทาหรือยังไง
ไม่ไม่เบลล่า เจ้าต้องได้ยินมาผิดแน่ๆเลย
เหรอ ข้าโง่ที่จะเข้าใจผิดเหรอ
เลิกทะเลาะกันได้แล้วสเตลล่า เสิร์ฟอาหารด้วย
เซลล่าเข้าไปในครัว
โอ้เบลล่าเมียแสนสวยของข้า เจ้าจะทะเลาะกับนางทำไม อย่าไปสนหน้าตาน่าเกลียดนั่นเลยนะ ฟังนะ ฟังดีๆ พรุ่งนี้เช้า ข้าจะไปที่หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดไปทำงาน และจะกลับมาตอนกลางคืน ตอนข้าออกไปอย่าให้ข้าต้องเห็นหน้าตาน่าเกลียดของสเตลล่านะ ใช้งานสเตลล่าให้เยอะๆเลย ข้าจะไปร่วมงานค้าขายที่นั่น บอกมาว่าต้องการอะไรบ้าง
โอ้ว้าวอย่าลืมเครื่องประดับทองให้กับข้าด้วยนะ
เซลล่าก็เข้าไป แล้วสามีก็หันไปหานางด้วยหน้าตาที่ไม่พอใจ
เจ้าต้องการอะไร
เออไม่เอาอะไร กลับบ้านมาให้เร็วก็พอ เพื่อความปลอดภัยของเจ้ามันสำคัญกว่าสำหรับข้านะ ได้ยินแบบนั้นเบลล่ายิ่งฉุนขาดแล้วบอกออกมาว่า
อ๋อไม่ดีเรื่อง เลิกมายุ่งกับเรื่องคนอื่น ไปทำงานดีๆ ข้าต้องการให้งานเสร็จก่อนเย็น
ได้เบลล่า เตลล่าเสียใจ แล้วออกไปทำงาน ในขณะที่ทำงานเธอคิดกับตัวเองว่ามันคงจะดีกว่ามั้งถ้าข้าไปจากบ้านนี้ให้เร็วที่สุดนะ ไม่มีใครแคร์ข้าแล้วนี่ข้าจะอยู่ต่อไปทำไมกัน แต่ข้าจะไปไหนดีล่ะ ข้าไม่มีใครยกเว้นแต่สามีของข้าแต่ที่นี่มัน มันช่างน่าอึดอัดจริงๆเลย ข้าเข้าป่าดีกว่า ไปใช้ชีวิตในป่าดีกว่า แล้วหลังจากนั้นจะได้ไม่มีใครมาว่าข้าหรือว่าวิจารณ์ข้าได้ หรือว่ารำคาญข้าด้วย คืนนั้นสเตลล่าออกจากบ้านเดินเข้าป่าไป และเธอเดินเข้าไปป่าจนเช้า หลังจากนั้น ในป่าลึก เธอเห็นต้นไม้เก่าต้นหนึ่ง รอบต้นไม้นั้นเธอเห็นกองใบไม้เก่าๆแล้วบอกว่า โอ้ สกปรกมากจริงๆตรงนี้ ข้าทำความสะอาดดีกว่าต้นไม้จะได้หายใจได้ เธอรีบทำความสะอาด
เจ้าคือใครเหรอ
ข้าสเตลล่า ข้าออกมาจากบ้านสามีนะ
ไม่เป็นไร เจ้าไปทางนี้ความลำบากของเจ้าอาจจะจบลงก็ได้
สเตลล่าเลยเดินไป เธอเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งที่งอมากเพราะน้ำหนักของต้นกล้วย โอ้ ต้นไม้นี้ต้องการแรงสนับสนุนแล้วข้าจะช่วยยังไงดีนะใช่ใช้แท่งไม้ค้ำดีกว่า เธอจึงทำแบบนั้น
โอ้ว้าวขอบคุณมากนะเจ้าไปทางนี้เจ้าจะได้เจอทะเลสาบวิเศษไปอาบน้ำในนั้นเจ้าจะโชคดีนะ
ขอบคุณนะ และนางเดินทางต่อ และไม่นานนางก็เห็นทะเลสาบวิเศษ ทันทีที่นางลงไปอาบน้ำแล้วว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่งนางก็กลายเป็นหญิงสาวอายุน้อยแสนสวย นางมีความสุขและดีใจมากๆนางเลยกลับไปหาต้นกล้วย
เจ้าน่ะนิสัยดีใจดี เจ้าควรจะได้อะไรแบบนี้เอากิ่งของข้าไปอันนึงเมื่อไหร่ที่เจ้าหิวไม้มันก็จะเสกอาหารที่เจ้าอยากกินออกมา กลับบ้านไปซะไปอยู่อย่างมีความสุข
ขอบคุณนะต้นไม้ และเมื่อเธอเดินผ่านต้นไม้เก่า ต้นไม้หยุดสเตลล่าเอาไว้ ยายหนู เจ้าน่ะจิตใจดีมากเลย เจ้าควรจะได้หม้อวิเศษนี่ เอามันไป เอามันไปเถอะนะ เมื่อไหร่ที่เจ้าเอามือล้วงลงไปแล้วคิดถึงเครื่องประดับ เสื้อผ้าสวยๆ เจ้าก็จะได้มัน กลับไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ก็แล้วกัน ไม่นาน สเตลล่าก็กลับบ้าน เมื่อเบลล่าเห็นทุกอย่าง นางจึงบอกว่า
เจ้าไปเอาของพวกนี้มาจากไหน แล้วเจ้าอายุน้อยแล้วสวยขึ้นได้ยังไงเนี่ย
สเตลล่าเล่าทุกอย่างให้ฟัง แล้วบอกว่า ฟังนะ นี่คือเรื่องของข้า และของนี้เป็นของเราแล้ว มา จะเอาอะไรก็เอาเถอะ
ข้าไม่ใช่ขอทานเหมือนเจ้า ข้าก็จะไปเอาอะไรพวกนี้ ด้วยตัวข้าเอง
นางเลยเข้าป่าไป ทันทีที่นางเห็นต้นไม้ นางก็ไม่ยอมหยุด นางเดินไปที่ต้นกล้วยทันที ไม่นานก็เจอต้นกล้วยงอ
เฮ้ยเจ้า ทะเลสาบวิเศษอยู่ไหน ข้าจะบอกเจ้าแต่ช่วยข้าก่อน ถ้าไม่บอกข้าข้าจะหักเอานะ ไม่เกี่ยวกับข้า บอกมาว่าทะเลสาบอยู่ที่ไหนไม่งั้นข้าจะหักเจ้าเองนี่แหละ
และนางจึงเดินทางไปที่ทะเลสาบตามที่ได้รับรู้ทางมา นางลงอาบน้ำแล้วสวยกว่าเดิมอีก แต่อยู่ดีๆ นางโลภแล้วบอกว่า
ถ้าอาบครั้งเดียวแล้วทำให้เราสวยขนาดนี้ แล้วถ้าเราอาบอีกมันจะเป็นยังไงนะเนี่ย
นางลงอาบน้ำอีก ครั้งนี้นางกลายเป็นคนน่าเกลียดที่สุด นางกลัวมาก เลยลงอาบน้ำหลายๆครั้ง แต่แต่ละครั้งที่อาบ นางก็น่าเกลียดและแก่ขึ้นกว่าเดิม ไม่นาน นางก็อายุอย่างน้อยร้อยปี และนางจมน้ำตาย เมื่อสามีกลับบ้าน เขาเห็นสเตลล่า และเห็นว่าเบลล่าไม่อยู่แล้ว เขาดีใจมากที่เบลล่าหายไป พวกเขาจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์
If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment!